สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผม บอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆมาแล้วนะครับนะวันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ อัปเดตที่ยังมีอยู่ณตอนนี้นะครับ ล่าสุดนะครับผมรายการละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ปิดสักห้ารายการนะครับ เดี๋ยวบอยส่งให้ฟรีนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการละห้าสิบบาท นะครับ ถ้าปิดรายการเดียวน้องขอคิดค่าส่งสี่สิบนะครับผมนะครับ แต่บางที่ก็เกินนะครับ เกินสี่สิบนะ แต่บอยก็จะออกให้นะครับพี่ๆครับ นะครับผม ขอบพระคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามให้นะครับ แล้วก็เข้ามารับชมคลิป และที่สำคัญเลยนะครับ เข้ามาอุดหนุนนะครับผมที่ผ่านๆมานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพระหลักสิบหลักร้อยนะครับ หรือจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดหลวงพ่อเกษมอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะครับ ขอบพระคุณมากครับผม แล้วก็ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับผม ไม่ต้องห่วงครับ รับประกันหลังการขายครับ รับประกันผ้าแท้สากลผิวเดิมนะครับ สวัสดีพี่ๆจากประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ อ่ะพี่ครับช่องทางติดต่อตามช่องทางนี้เท่านั้นนะครับพี่ๆนะครับระวังมิจฉาชีพทักหานะครับ โทรหาให้มัดจำพระอะไรก็ระวังนะครับ ไม่มีนะ บอยไม่มีมัดจำพระนะครับ ถ้าลูกค้าพร้อมค่อยปิด นะครับ ยิ่งในแอปฟ้านะครับบางคนติดตามบอยในแอปฟ้าเนี่ยก็ระวังด้วยนะครับ เขาจะ อาจจะมีอยู่ประเภทหนึ่งเขาจะแคปภาพ แคปภาพที่เราลงขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะไปลงขายในกลุ่มจะอะไร นะครับ ปิดด่วนอะไรเงี้ย อย่างบอยลงสมมุติว่าพระเล่นกัน สองพัน กว่า แล้วเขาก็จะขายแค่ พันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมีคนหลงเชื่อปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ด้วยราคาที่ถูกอะไรเงี้ย ระวังด้วยนะครับ นะครับ บางคนเขาก็ ทำนาบนหลังคนนะพี่ก็จริงๆไม่ไม่อยากให้ทำหรอก นะครับ แล้วก็ไหนๆเราจะเล่นพระแล้วก็ลงทุนหาพระที่ นะครับ ไปเช่าไปอะไรมาแล้วก็จะมาแบ่งปัน นะครับ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ดีกว่าเราไปหาหลอกคนนู้นคนนี้ นะครับ ไม่สนับสนุนเลยแบบนี้นะครับ ไม่น่ารักเลยนะครับ อ่ะรายการแรกผ่านไปครับผมแม่นางกวักดูเก่าดีนะผมว่า นะครับ ช่องทางบอยโอนเงินก่อนเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีปลายทาง นะครับ ต้องขอโทษลูกค้าที่นะครับ ไม่สะดวกแล้วก็อยากให้เก็บปลายทางอะไรเงี้ย นะครับ ผมก็ ทำไม่เป็นนะพี่มันมันอาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับบอยก็เลย เอ่อใช้วิธีการ โอนก่อนดีกว่านะครับพี่ งวดนี้ไม่พร้อมเราก็งวดหน้าเราค่อยมาปิดก็ได้นะครับพี่ๆ ไม่เป็นไรอันนี้ปิดตามมหาลาภนะครับ เนื้อเหมือนอ่าสมเด็จพระสังฆราชเลยอ่ะ ปีสามหกเลยครับ ออกวัดบวรนะมวลสารเดียวกันเลยเนี่ย นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ พิมพ์ก็เหมือนกัน สวยนะนะครับ สวย อ่ารายการต่อไปครับผมนะครับ เป็นพระผงนะครับ เนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับเลี่ยมขึ้นคอได้นะครับ นะครับเป็นพระนิรันตรายนะครับพี่ครับ เดินทางนะครับผมว่าก็ เลี่ยมขึ้นคอได้นะครับ อ่ะนี่ยันนมหาเศรษฐีนะครับแล้วก็ วัดช้างให้ปัตตานีนะครับ นะครับ นะครับดูให้ชอบก่อนค่อยปิดนะครับพี่ๆครับ สนใจรายการไหนก็ห้าสิบบาทครับพี่ราคาย่อมเยามากนะครับ นะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเก็บพระสวยนะครับพี่ราคาอาจจะ ราคาอาจจะสูงนะนิดหน่อยนะครับคงไม่ได้โอเวอร์นะครับ อันนี้ครูบาศรีวิชัยครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับพี่พี่ นี่นะครับ กระไหลทองสวยๆครับพี่ ออกที่เชียงใหม่นะครับพี่ครับนี่ นะครับ วัดชัยสถาน กระไหลทองสวยๆนะครับ อ่ะรายการต่อไปครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับกระไหลทองนะครับพี่ นี่ครับ บอกว่าพระบางรายการนี้บอกว่าเป็นพระหลักร้อยได้เลยนะพี่ๆนะครับเป็นพระหลักร้อยได้นะนะครับลูกค้าท่านใดนำไปออกต่ออะไรก็ ถ้าเกิดจะเอาหลายองค์อะไรก็ทักทักไลน์หาบอยได้นะครับ นะครับเราจะใช้เป็นการส่งฟรีให้ลูกค้านะครับเพราะว่า อยากจะให้ลูกค้ามีช่องว่างนะครับมีช่องว่างในการ แบ่งปันทำมาหากินเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นะครับ ส่งที่หลายๆองค์สิบกว่าองค์อะไรเงี้ยบอกก็จะทำให้แบบให้ลูกค้าเสียเสียเงินน้อยที่สุดอะไรเงี้ยนะครับพี่ๆเพื่อจะได้มีกำไรนะครับมากขึ้นนะครับเราก็ต้องใจเขาใจเรานะครับพี่เอื้อเฟื้อกันไป นะครับ อ่ะรายการต่อไปเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ อืมผมไม่เคยเห็นเหรียญเป็นรูปทรงแบบนี้นะ สามเก้าเก้านะครับ แต่เหรียญนี้สวยมากครับพี่มีประหลอดด้วย นะครับเป็นหลวงพ่อคูณครึ่งองค์นะครับพี่ เดี๋ยวขอดูด้านนี้หน่อย เขียนว่าอะไรครับ สถาบันวิชาการป้องกัน ประเทศโอ้เหรียญสวยมากมีลุงด้วย ขอดูฝั่งนี้หน่อยสิครับ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร อืมไม่เคยเห็นนะอ๋อด้านหลังมี ตานี้ด้วยครับ แต่สวยนะเหรียญแบบมีประหลอดด้วย สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สวยดีครับพี่ รายการต่อไปครับผมใครถามหาวัดหลวงพ่อวัดไร่ขิงมาแล้วนะครับ จริงๆบอยได้มาสามรายการนะปิดไปแล้วสองนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิง ก็เหลือองค์นี้แหละครับพี่ เราจะเช่าพระเราก็ต้อง ดูที่เขาเรียกว่า ไว้วางใจนะครับพี่อาจจะ ใครก็ได้นะครับขอให้เขาน่าเชื่อถือแล้วก็รับประกันพระอะไรให้เรา นะครับ ติดต่อง่ายๆครับพี่บางที นะครับเราจะเช่าพระบางทีบางทีติดต่อยากอะไรก็ ไม่ไหวบางทีกลัวเวลาพระมีปัญหาอะไรก็จะติดต่อยาก พี่ๆที่ทักไลน์หาบอยหรือว่าโทรอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าตื้อสองตื้อแรกถ้าบอยไม่รับแสดงว่าบอยทำงานอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวบอยพี่ๆทิ้งไลน์ไว้ได้เลยครับพี่แอดไลน์ไว้ดีกว่านะครับสบายใจ นะครับแป๊บเดียวผมมาตอบแล้วนะครับพี่ผมรู้นะบางทีใครไลน์มาอะไรมาผมก็รอจังหวะตอบอยู่ นะครับบางทีผมก็ติดงานอาจจะแบบตอบไม่ได้อะไรเงี้ย นะครับแต่ถ้าโทรมาตื้อตื้อสองตื้อนี่ถ้าเกิดว่าไม่รับนะครับ ให้ตีเป็นเลยว่าติดงานอยู่นะครับแล้วบอยก็จะ บางคนบอยก็โทรกลับบางคนบอยก็ไลน์ไลน์กลับอะไรเงี้ยบางคนมีไลน์บอยก็จะไลน์กลับเอานะครับอาจจะไม่ได้โทรนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับนี่ครับสวยๆ นะครับ นี่ฮะมีลุงด้วยครับพี่ปีสามเจ็ดนะครับพี่ นี่มีลุงด้วยมีลุงด้วย เราทำในสิ่งที่เรารักนะพี่มีความสุข กับสิ่งที่เราทำผมมีความสุขนะผมเป็นคนที่รักในพระเครื่องมากๆแล้วก็ มีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะพี่เนาะเราก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ทำไปครับกำไรยี่สิบสามสิบแล้วก็เอาพี่เราทำนะ ดูครอบครัว ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบก็เงินนะครับพี่ครับ บางทีอย่างที่บอยบอกแหละกำไรบอยไม่ได้เยอะหรอกนะครับผมกำไรองค์ละสิบบาทสิบกว่าบาท นะครับถ้าเราจะหักกล่องหักโน่นหักนี่ออกแบบว่ามันก็แทบจะไม่เหลือแล้วแหละนะครับ ครับแต่เราก็ นะครับเป็นพระราคานี้แต่เราก็ส่งจริงนะครับ ส่งจริงแล้วก็จริงใจกับลูกค้าทุกคนนะครับพี่ อ่ะพระพุทธไตรรัตนะนะครับออกวัดพนัญเชิงอยุธยานะครับนี่ ความจริงใจความซื่อสัตย์พี่สำคัญมาก เราซื้อของออนไลน์เนี่ยอันดับแรกเลยพี่ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์กับความจริงใจเนี่ยมันต้องมาก่อนเลยนะครับเราซื้อของออนไลน์เราไม่รู้จักกันนะ นะครับเราจะซื้อกับคนนี้ตั้งทีเนี่ยเราต้องดูอะไรเขาล่ะว่าเขาน่าเชื่อถือจริงหรือเปล่าก็ความซื่อสัตย์นี่แหละครับผม นะครับซื้อไปเลยครั้งแรกนะครับผมถ้าครั้งแรกเขาไม่ส่งก็ซื้อก็ก็เลิกซื้อแค่นี้ ถ้าครั้งแรกเขาส่งเขาอะไรก็ก็แสดงว่าเขาก็โอเคนะครับเพราะว่าเราซื้อของออนไลน์แต่ว่ามันต้องวัดดวงนะ วัดดวงต้อง ต้องยอมนะครับบางทีเอ๊ะคนนี้ส่งจริงเปล่าวะ บางทีเราได้แค่คิดนะครับผมเขาอาจจะส่งจริงก็ได้ใช่ไหมครับผม นะครับแล้วก็อาจจะประเมินคนที่ หน้าตาหรือคำพูดอะไรมันมันไม่ได้นะบางทีเราก็ต้องดู นะครับซื้อของบางทีเขาอาจจะพูดห้วนๆนะครับแต่เขาก็จริงใจก็มีนะครับพี่ครับอ่านะครับเพราะนั้น ก็ต้องลองดูครับพี่ จะซื้อทั้งทีก็ลองดูนะครับ รายการต่อไปนะครับอันนี้น่าจะเป็น เป็นเหรียญนะแล้วก็เขาเลี่ยมมา เขาเลี่ยมใช้แบบดีมากพี่เลี่ยมแบบเก็บดีมากอะ หลังพระรามาภิไธยนะครับดูที่ด้านหลัง ผมอยากแกะดูเหมือนกันนะแต่ว่ากลัวเสียของ ปีสองห้านะครับพี่ปีสองห้า สวยอะปีสองห้าสองห้าครับพี่เขาเลี่ยมแบบใช้ เนี่ยตาตาพปรด้วย ให้ดูเลี่ยมหน่อย เขาเลี่ยม เลี่ยมยังแปลกๆแต่ว่ามันก็คลาสสิกดีนะ เป็นตะขอแล้วก็จะเอาอะไรห่วงมาใส่นี้แล้วก็ขึ้นคอเลยมั้ง อืมแต่ แต่พื้นเหรียญน่ะเหมือนทองคำมากนะพื้นเป็น เม็ดเม็ดทรายๆเนี่ยเนาะ เหมือนทองคำเลยอะ ผมก็มายังไงผมก็รีวิวอย่างนั้นนะครับพี่ๆครับ เรียวๆเลย นะครับเรียวๆ อ่ะรายการต่อไปครับผม หลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้เลี่ยมไว้เรียบร้อยนะครับพลาสติกไม่แตกมาแล้วพลาสติก กรอบใหม่มาก กรอบเหมือนไม่ได้ใช้เลยเลี่ยมแล้วก็แบบ ไม่ได้มีรอยดำเลยอ่ะ นี่ เนี่ยดูดิพี่กรอบใหม่เลยอ่ะ เหมือนเหมือนเพิ่งเลี่ยมมาเลยนะเนี่ย เหมือนเพิ่งเลี่ยมมาแล้วเอามาขายอะไรเงี้ยป่ะเนี่ยเห็นไหม กรอบยังดีๆอยู่เลยเนี่ย นะครับหลวงพ่อคูณนะเนี่ยดูจากหลวงปู่นั่งแล้วเนี่ย ดูจากหลวงพ่อนั่งแล้วเนี่ยเป็นหลวงพ่อคูณนะพี่เนาะ เออ เนี่ยขึ้นคอได้เลยนะน้องๆหนูๆองค์เล็กด้วยนะครับน่าใช้นะ นะครับรายการต่อไปครับผมหลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะครับนี่ครับคนเมืองแกลงระยองรู้นะครับพุทธคุณหลวงปู่ดีนะครับนะครับ หลวงปู่ค่ำหลวงปู่ทิมนะครับพี่ อ่านี่ครับ บี สามเจ็ด นาวิกโยธินนะครับหลังยันห้า หลวงปู่คร่ำนะครับวัดวังว่านะครับนี่ครับ อำเภอแกลงนะระยองนะครับหลวงปู่คร่ำนี่ครับยะโสธโรนะครับ กระไหลทองสวยๆรายการต่อไปเป็นเจ้าสัวเล็กนะครับเหรียญเจ้าสัวเล็ก นี่นะครับพี่ๆสวยนะครับเงาประหลอดนะครับ ลองดูครับพี่ชอบรายการไหนค่อยปิดนะครับไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับ ปีสามหกนะครับนี่ครับ นะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมยังอยู่เหมือนเดิมนะพี่ช่วงนี้วัดสะพานสูงมีงานด้วยนะผมยังไม่ได้ไป กราบหลวงปู่เลยครับผมบางทีเลิกงานค่ำนะครับวัดสะพานสูงมีงานพี่นะครับหลายวันอยู่นะ นะครับ ใครบ้านใกล้เรือนเคียงก็ไปเช่าวัตถุมงคลได้ครับพี่นะครับมีให้เลือกเยอะนะครับ อยากได้ราคาเท่าไหร่ นะครับหลวงปู่เอี่ยมศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับเป็นองค์พญาพิชัยดาบหักนะครับนี่ครับ นะครับบางคนบ้านไกลนะครับอยากจะเช่าวัตถุมงคลหลวงปู่ นะครับไว้ขึ้นคอถามว่า นะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดโสรสไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ นะครับรุ่นแรกๆเป็นล้านนะครับเราคงเอือบเอือบเอื้อมมือไม่ถึงแน่นอนนะครับเราก็เช่าที่ เราไหวนะครับผมขอแค่เราศรัทธาครับพี่ ขอแค่เราเช่าวัตถุมงคลที่ผ่านพุทธาภิเษกแล้วก็ รู้ที่มานะครับเป็นพระแท้นะครับออกจากวัดนะครับเช่าเถอะ นะครับ ร้อยสองสามร้อยผมว่าก็ก็ไม่แพงหรอกนะครับพี่ๆครับ อ่านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยสองร้อยห้าสิบบาท ปกมะขามเนี่ยจากวัดเลยผมไปกราบหลวงปู่มาช่วงปีใหม่แล้วปลุกเสกวันเกิดหลวงปู่ด้วยนะครับ นะครับนี่ครับ น่าใช้อ่ะเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทปกมะขามสวยด้วย นะครับอย่างนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัด นะครับจากวัดนะแล้วพระจากวัดเลยครับพระแท้ครับ นะครับ ล็อกเก็ตก็สี่ร้อยห้าสิบบาท ถามว่าทำไมล็อกเก็ตถึงแพงกว่าเพื่อนนะครับล็อกเก็ตเขามีเลี่ยมแบบดีมากไงพี่แล้วก็สร้างไม่เยอะนะครับ นะครับสร้างไม่เยอะแล้วก็มีรูปถ่ายหลวงปู่นะครับนะครับนี่คือรูปถ่ายหลวงปู่เลยนะ ฉากสีฟ้าด้วยนะครับนี่ครับนะครับนี่แหละใบหน้าหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่นะครับก็เลยแพงหน่อยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ พร้อมส่งครับพี่ไม่มีคิดค่าส่งครับพี่ ส่งฟรีนะครับนะครับสบายใจได้อ่ะรายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวย บางทีผมก็ไม่รู้แบบที่มานะครับบางทีพระย่อยๆนะครับพี่ เราอาจจะไม่ได้แบบศึกษาเฉพาะทางแบบกว้างๆอะไรมากนะครับ ก็อยากจะให้พี่ๆดูกันเอาเองนะครับถ้าชอบค่อยปิดนะครับ ก็จะมีประหลอดนะมีตัวหนังสือมีไฟวิ่งนะครับเห็นไหม ทองแดงผิวไฟนะครับพี่ๆนี่ ห้าสิบบาท มาดูเหรียญนี้ดีกว่าครับลุงมหาโหดเลยเหรียญนี้นะฮะ หลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับพี่ดูโอ้โห ดูดิ ธรรมชาติจัดสรรพี่ดู ถ้าเป็นพระหลักนะอย่างนี้นะโอ้โหผมบอกเลยว่าราคานี่ พุ่งกระฉูดเลย นะครับราคาพุ่งกระฉูดเลยครับแบบนี้ ครับผมสมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับหรือสมเด็จป่านะครับ Around the World ปีหนึ่งห้านะครับ เหรียญนี้ก็ จะผ่านการใช้มานะครับ ก็ถือว่ายังโอเคนะครับพี่ๆนะครับยังไม่ถึงกับแบบ พระลานมากนะครับนะครับยังถือว่าโอเคนะเนี่ยระดับนี้ นะครับตัวหนังสือยังโอเคอยู่ Around the World ปีหนึ่งห้านะครับพี่ๆ อ่ะเรามาดูเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อเนาะ นะครับถ้าบัญชีที่โอนไม่ใช่ชื่อผมจักริดนะครับพี่อย่าโอนนะ นะครับเลขบัญชีผม นะครับผมลูกค้าแอดไลน์ไว้แล้วก็เดี๋ยวบอยจะส่งเลขบัญชีให้นะครับ นะครับต้องเป็นจักริดนะครับ เป็นเหรียญประกบข้าง เหรียญหล่อน่าใช้นะเนี่ยหลวงพ่อทวด อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อโสธรลงยานะครับ เมื่อก่อนผมเคยทำคลิปแรกๆผมเคยเช่ามานะผมก็ไม่รู้แบบจะเราจะเอาพระอะไรมาลง แบ่งปันพี่ๆดีเอามาขายหรือเอาอะไรมาเราก็ไปเช่าพระ จากวัดสะพานสูงเลยครับพี่บ้านเราคนพื้นที่อะครับอยู่ใกล้บ้านเราด้วยก็ไปเช่ามา ก็ ไม่กี่องค์นะครับก็ลองมาแบ่งทำคลิปอะไรขายก็มีพี่ๆเข้ามาอุดหนุนนะปิดไปหมดเลย นะครับผม ผมกะว่าจะเอาไว้ติดตัวสักองค์ก็ปิดหมดเลยผมก็แบ่งหมดเลยนะครับผมก็พอดีได้ไปกราบหลวงปู่ใหม่ช่วงช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ พาครอบครัวไปก็ได้เช่ามาอีก นะครับผมเพราะว่า บางทีเราเช่ามาขายไม่ได้ขายเราไม่ได้เสียใจหรอกครับพี่พระทั้งบ้านเราแล้วก็เป็นเหรียญเกจิที่เราศรัทธาด้วยนะครับ นะครับผมถามว่า ได้ขายไม่ได้ขายไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะครับเราศรัทธานะครับถ้ามีพี่ๆนะครับอยากได้ พระดีๆไว้ใช้พุทธคุณนะครับทักมาหาไว้ได้นะครับ นะครับเดี๋ยว นาคปกอ่ะก็น่าใช้ครับพี่ องค์เล็กนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเอง กำไรองค์หนึ่งไม่ข้ามร้อยนะบอกว่านะครับ บอยส่งฟรีด้วยนะครับพี่บอยอยากจะเขาเรียกว่าเผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับพี่อยากจะให้ เอ่อพี่ๆได้มีพระขึ้นคอดีๆนะครับหรือเอาไปเก็บหรือเอาไป เอ่อออกต่อหรืออะไรก็ได้นะครับมันก็เผยแผ่บารมีหลวงปู่ไปในตัวนะครับ อยากให้มีพระแท้ นะครับ ออกจากวัดนะครับ ใช้พุทธคุณอะไรเงี้ยนะครับพี่ อันนี้เป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับ ปกมะขามสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะพี่ๆนะ นะครับไม่ได้คิดค่าส่งไม่ได้คิดอะไรสองร้อยห้าสิบบาทคือพี่ก็ นอนรอพัสดุอย่างเดียวครับรอรับสายเจ้าหน้าที่เขาพอ นะครับเหรียญนี้ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวร นี่ครับ ยุทธหัตถีนะครับนี่นะ วัดป่าชัยรังสีนะครับพศสามกว่าพศสามหก อันนี้เป็น หลวงพ่อฉิมจริงๆหายากมากนะครับองค์นี้ นะครับหลวงพ่อฉิมวัดสุทธารามนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ คือพระที่จะจัดสร้างแล้วก็ปั๊มตา ด้านหลังแบบนี้นะครับผมผมว่าก็ต้องขออนุญาตนะครับไม่ไม่สามารถปั๊มได้โดยพลการนะครับ เห็นไหมครับสัญลักษณ์ภปร นะครับเป็นสัญลักษณ์ของทางราชการ นะครับก็ต้อง ผมว่าน่าเก็บนะนะครับหลวงพ่อฉิม นะครับวัดสุทธาราม โอเคครับผมก็จะปิดคลิปประมาณนี้นะครับพี่ๆครับสนใจรายการไหนก็ สอบถามมาได้นะครับผมค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับพี่ๆครับสวัสดีครับ